สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนท <laughs> หายไปวันเดียวนี่พูดพูดเปรี้ยแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนทนะผมก็กลับมาเช่นเคย Call of Duty Mobile นะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าฝนตกหนักมากนะฮะฝนตกหนักปั๊บก็ เวลาอัดคลิปเสียงมันก็เข้านะครับผมเพราะถ้าถ้าถ้าสังเกตได้นะคือผนังบ้านผมเนี่ยผมไม่ได้แบบบุกันไว้ไม่ได้กั้นห้องไว้อัดคลิปนะครับมันมันมันเป็นห้องนั่งเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถกันเสียงได้มากเนาะเมื่อวานฝนตกหนักผมก็เลย นอนเลยแล้วกันนะ <laughs> ขอขออภัยด้วยนะครับผมขอขออภัยด้วยเนาะคือคือมันไม่ได้จริงๆครับก็เวลาอัดคลิปก็อยากให้เสียงมันค่อนข้างจะอรรถรสนะครับผมไม่ได้มีเสียงฝนเข้าเนาะโอเคกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะก็ในวันนี้นะครับผมมันจะมีอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับผมเป็นภารกิจซีซั่นอ่าถ้าสมมติว่าใครยังไม่ทราบนะผมอันนี้ผมก็แนะนำทุกคลิปเลยเนาะเพราะเผื่อแบบมีคนเพิ่งแบบมาเล่นอะไรจริงๆนะครับผมเขาจะได้รู้นะครับผมก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะก็ขั้นแรกนะผมด้านซ้ายช่องที่สามตรงนี้ที่เขียนว่ากิจกรรมนะผมจิ้มไปเลยนะครับผมแล้วกดช่องที่สามที่เขียนว่ารายซีซั่นนะครับผมนี่นะมันก็จะขึ้นภารกิจรายซีซั่นซึ่งภารกิจรายซีซั่นเนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันจะมีพวกของแต่งหรือว่าแบบอา skin ปืนนะครับผมคูปองอะไรอย่างนี้นะครับผมอะไรอย่างนี้นะฮะ skin ปืนตัวละครอะไรทั้งหมดนะครับผมก็ลองมาเช็คดูกันนะฮะ ซึ่งในรอบนี้นะครับผมคือของแต่ง เอ็ม สิบหก นั่นเองถ้าสมมติว่าใครคุ้นชินกับตัวปืน เอ็ม สิบหก มานานตั้งแต่ต้นซีซั่นจะรู้สึกได้เลยว่าตัวปืนมันเนี่ยมันยิงแบบเป็นชุดนะผม burst fire นะปื้บึ้งปื้บึ้งปื้บึ้งแน่นอนว่าหลายคนก็ไม่ถนัดนะครับผมคราวนี้ของแต่งชิ้นนี้นะครับผมมาแล้วผมคือทำให้ตัวปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยกลายเป็นตัวปืนกลนั่นเองนะผมอ่าได้ได้เวลาลองไปยิงกันแล้วนะครับผมภารกิจอันนี้ชื่อว่า เอ็ม สิบหก สุดแกร่งนะครับผมนี่นะมันจะขึ้นมาหน้านี้เลยนะผมสำหรับใครที่ยังทำภารกิจไม่สำเร็จเนาะแต่ผมว่าบางคนอาจจะทำภารกิจสำเร็จบ้างแล้วอะไรแบบนี้นะผมเพราะว่าภารกิจแรกของมันเนี่ยง่ายมากนะผมภารกิจแรกของมันคือเล่นสามแมตช์ในโหมด เอ็ม พี นะผมหรือถ้าสมมติว่าชนะหนึ่งแมตช์เนี่ยสำเร็จภารกิจทันทีนะครับอ่าเป็นไงง่ายไหมผมสุดยอดมากเลยเนาะภารกิจถัดไปนะผมทำความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย damage ใน เอ็ม พี นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะผมไม่ได้ยากเกินไปนะผมสักตาสองตาไม่ไม่น่าเกิน สองสามตาหรอกแล้วผมก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วเนาะซึ่งภารกิจนี้จะได้บัตรปกป้องแรงด้วยนะผมใครที่เป็นสายแรงเนี่ยห้ามพลาดนะผมเอาไปป้องกันแรงได้นะฮะ ต่อไปนะครับผมฆ่าหนึ่งคนด้วยทักษะ Operator Barista ใน เอ็ม พี นะผมหรือฆ่าสิบคนด้วยทักษะ Operator ใน เอ็ม พี นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่ามีทักษะ Operator Barista หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะครับว่าไอ้ทักษะ Operator Barista เนี่ยคืออะไรแป๊บหนึ่งนะผมอันนี้ผมปรับพัดลมผมอยู่ด้วยนะครับผมมันอาจจะมีเสียงก้องแก้งนิดนึงนะฮะ ไม่อยากให้เสียงลมมันเข้านะครับผมไม่ใช่อะไรเลยนะ ไม่เข้าเนาะ <laughs> โอเค ก็อันนี้นะครับผมตรงทักษะ Operator คือตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือ Barista อี เอ็ม สาม นะครับผมเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม เวลากดใช้มันจะเห็นตัวละครศัตรูเป็นสีแดงเลยนะผม แล้วกดชาร์จยิงเนี่ย ยิงทะลุนะครับผมสุดยอดมากนะฮะ ก็เอาเนี้ยไปฆ่าสักหนึ่งตัวนะผมก็สำเร็จภารกิจเลย หรือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไม่มี ก็ใช้อะไรก็ได้นะผมฆ่าศัตรูสิบครั้งก็จะสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ภารกิจถัดไปนะผมได้รับเหรียญตา Long Shot นะครับผมสังหารศัตรูด้วยการยิงระยะไกลนั่นเองห้าครั้งใน เอ็ม พี นะครับผม อันนี้ผมแนะนำว่า อ่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากจะง่ายที่สุดนะครับผมใช้ เอส เอ็ม จี ด่าน Shipment แบบอยู่ไกลๆก็ได้นะผมหรือด่านที่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะผมแต่ว่าเพราะว่าที่ผมแนะนำตัวปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยเพราะว่าตัวปืน เอส เอ็ม จี นะครับ มันมันเก็บ long shot ง่ายที่สุดแล้วจากทั้งหมดนะครับผมผมเลยแนะนำตัวปืน เอส เอ็ม จี เนาะซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็น อาร์ ยู เอส หรือว่า จี เค เอส พี ดี ดับเบิลยู อะไรก็ได้นะผมที่มันสามารถควบคุมง่ายๆเนาะอันนี้ก็เผื่อกลางๆไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ยิงแบบดุเดือดอะไรมากนะครับแบบกลางๆเนาะแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยชำนาญการแล้วอ่าเก๋าเกมขึ้นมาระดับนึงก็เลือกใช้ปืนตามถนัดเลยนะผมในการเก็บ long shot นะครับผมโอเคเนาะภารกิจถัดไปนะผมฆ่าสิบคนด้วยปืน เอ็ม สิบหก อ่าอันนี้ก็ บังคับแล้วนะครับผมต้องใช้ตัวปืน เอ็ม สิบหก นะตัวปืนอยู่ในหมวดตระกูล Assault หรือ เอ อาร์ นั่นเองนะผมไปดูได้นะครับผมนี่นะตัวปืนก็รูปลักษณ์เป็นอย่างนี้เลยผมแต่ว่าอันนี้เป็น skin นะฮะ เอ็ม สิบหก Victory นั่นเองผมเรียกได้ว่า สดใสอย่างกับวันสงกรานต์นะครับผมภารกิจถัดไปนะครับผมจะได้ Perk Wi-Fi มานะผมคือฆ่าสิบคนด้วยปืน Assault Rifle ใดก็ได้ด้วยการยิงแบบไม่ประทับเล็งหรือก็คือการยิงแบบ Hip Fire นั่นเองนะครับผมคือการยิงแบบไม่เล็งนะผมก็แนะนำว่าเจอศัตรูอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยยิงกราดไปเลยนะผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะทำภารกิจนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็แต่งเสริมความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงก็ได้นะผมมันจะช่วยท่านผู้ชมได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม หรือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงโอเคอยู่แล้วก็จัดไปนะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำก็ใช้ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ได้นะผมค่อนข้างจะเป็น base พื้นฐานที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าตัวปืนมันเนี่ย อ่ายิงง่ายสบายมากเลยนะผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแต่งให้ดูนะครับ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว reset ของหมดเลยแล้วกันนะผม อ่าแต่งแบบไม่เล็งยิงนะครับอันนี้แบบเผื่อไว้สำหรับใครที่แบบไม่รู้จริงๆเนาะเลเซอร์นะสำคัญมากเลยนะครับผมมันจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนาะปากกระบอกปากกระบอก เอ็ม ไอ พี Light Flash Guard อันนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงด้วยนะครับผมแล้วก็ grip หลังจริงๆ grip หลังไม่มีหรอกนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ย อ่าวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมกดยิงปั๊บมันจะชักปืนขึ้นมายิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะแล้วก็ติด magazine ไปเผื่อก็ได้นะครับผมเพิ่มความจุ magazine ไปหนาๆเลยนะฮะ เพื่อไปยิงระยะใกล้นะครับผมโดยเฉพาะนะฮะโอเคนะผมอันนี้ก็จะเป็นของแต่งสี่ชิ้นอันนี้ก็ท่านผู้ชมเลือกจัดสรรได้เลยนะผมว่าจะแต่งอะไรยังไงบ้างเนาะอันนี้ก็มาบอกคร่าวๆนะครับผมโอเคนะซึ่งถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมสำเร็จภารกิจนี้เนี่ยตัวปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยมันจะได้ perk Wi-Fi มานะผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวขอพูดภารกิจสุดท้ายก่อนละกันนะผมคือฆ่าสิบห้าคนด้วยปืน เอ็ม สิบหก ติดตั้งอุปกรณ์ Signature หรือว่าฆ่าสามสิบคนด้วยปืน Assault ใดก็ได้นะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมว่าจะเอายังไงเนาะซึ่งผมก็ใช้ปืน Assault ตามใจผมแล้วผมฆ่าสามสิบคนได้เนาะโอเคนะครับผมอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าตัวปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่นะครับผม perk Wi-Fi ตรงนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบนะข้อเสียคืออ่าระยะห่างการลั่นลดลงแล้วก็ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายลดลงระยะห่างการลั่นตรงนี้เนี่ยคืออัตราลั่นกระสุนที่แต่เดิมมันเป็น burst fire ใช่ไหมผมยิงสามชุดเนี่ยมันจะนับสามชุดนี้นะครับผมคือมันยิงไวมากแต่หลังจากสามชุดนี้เนี่ยมันจะ delay แป๊บหนึ่งนะครับผมและบางคนอาจจะรู้สึกตะกิดตะกวนตอนนี้ก็เป็นอัตโนมัติเต็มรูปแบบแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่า damage เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะฮะเราจะได้รู้เลยว่าเออควรจะยิงประมาณยังไงดีนะครับผมยิงขายิงตัวยิงแขน damage เท่ากันไหมหรือมันลดลงเหลือเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการยิงเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรารู้ว่ายิงส่วนไหน damage เท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เราพอจะกะศัตรูได้มากขึ้นว่าเออประมาณนี้น่าจะตายนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อกสามห้านะครับผมสามนัดตายจ้าอ่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ท้องนะฮะสามสิบนะครับผมอันนี้ก็สี่นัดโอเคครับผม ช่วงบนเนี่ยเป็นสามสิบหมดยกเว้นอกเป็นสามสิบห้านะผมหัวสี่สิบสองนะครับผม โอเคทุกส่วนร่างกายสามสิบหมดเลยนะครับผมยกเว้นอกที่สามสิบห้านะผมก็แนะนำว่าพยายามยิงอกและกันผมยิงอกให้ได้อย่างน้อยสองนัดนะครับผมและส่วนอื่นของร่างกายส่วนไหนก็ได้อีกนัดหนึ่งนะผมศัตรูตายทันทีนะครับผมฟันธงนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ตายคือศัตรูน่าจะมีเกราะหรือเลือดเพิ่มมาอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเนาะก็สำหรับคลิปปลดล็อกของแต่งชิ้นใหม่ของตัวปืน เอ็ม สิบหก อย่าง Perk Wi-Fi ที่ทำให้ตัวปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยเป็นระบบ automatic นะครับผมก็จบคลิปลงไปที่เรียบร้อยแล้วผมคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปแต่ง เอ็ม สิบหก แล้วก็ ไอ ซี อาร์ วัน นะครับผมเพราะมีคนขอมาเนาะก็เดี๋ยวจัดให้นะฮะตามคำขอเลยนะครับผมถ้าผมลืมคลิปไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมแต่ว่าบางคลิปเนี่ยคือ มันมันมันทำยากจริงๆนะท่านผู้ชมบางบางคลิปมันทำยากจริงๆอย่างเช่นว่าการเก็บลายพรางใช่ไหมการเก็บลายพรางอ่ะถ้าเป็นปืนทั่วไปอ่ะมันง่ายฮะท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น Launcher อย่างเงี้ยเนี่ย วิธีตรงๆเลยคือมันหายากอะเพราะว่า อ่าเราต้องเจอบางสิ่งบางอย่างตามที่ลายพรางมันขอนะครับผมอันนี้ก็เลยค่อนข้างยากอยู่นะฮะแต่ถ้าสมมติให้ผมแนะนำเนี่ย โหมด Rapid Fire ค่อนข้างจะง่ายสุดนะผมในการเก็บนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมตอนนี้ไม่มีฮะ โอเคก็น่าจะเท่านี้แล้วแหละนะผมถ้าสมมติหมด Rapid Fire มาเดี๋ยวผมค่อยแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, dead, dead.